ชื่นมื่น วันคล้ายวันเกิด “เสี่ยหน่อง” นายสิทธิชัย หล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีครับ เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2567 ที่บ้านเลขที่ 333 หมู่ที่ 3 ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ครอบครัวหล่อประสงค์สุข นำโดยคุณแม่ทองหล่อ หล่อประสงค์สุข ตลอดจน “เสี่ยหน่อง” นายสิทธิชัย หล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขต 1 พรรคเพื่อไทย คุณพิสมัยหล่อประสงค์สุข ลูกๆและหลาน เครือญาติ และผู้ที่เคารพนับถือ มิตรรัก คนรู้จัก ได้ร่วมกันเข้าแสดงอวยพรวันคล้ายวันเกิด “เสี่ยหน่อง” นายสิทธิชัย หล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขต 1 พรรคเพื่อไทย โดยได้จัดพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ได้รับความเมตตาจากพระภาวนาวชิระมงคล วิ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสภณ เป็นประธานสงฆ์ “เสี่ยหน่อง” นายสิทธิชัย หล่อประสงค์สุข ยังกล่าวอีกว่า เมื่อตนยังทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และนำพาความเจริญ รุ่งเรือง ความอยู่ดีมีสุข มาให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีบ้านเรา บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นครับ
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนเอาครับนึกในใจเลยนึกถึง
รัฐมนตรี
ครับ
ขอให้เฮงเฮงเฮงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ครับ
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงตลอดปี
ทำงานก็ประสบความสำเร็จ
แม่ทองหล่อหล่อประสงค์สุขขอให้ลูกหน่องและครอบครัว แล้วลูกหลานทุกคนที่มาจงเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขยันออกกำลังกายเยอะๆ
ครับ เอาใครหอมกันใครหอมใคร
เดี๋ยวก่อน แล้วก็ลูกเป็นลูกกตัญญู
เอาปรบมือหน่อยครับ อร่อยไหมแม่หล่ออร่อยไหมครับเค้กชิ้นนี้
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.